สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีหนึ่งรุ่นสวยๆนะครับนะเป็นรุ่นที่แรงที่สุดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับนะเป็นรุ่นนะครับเสมานะครับเสือคาบดาบสามนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผู้จัดสร้างนะครับคือทีมพงพร้าวพระเครื่องพงพร้าวพระเครื่องโคราชนะครับเป็นทีมที่จัดสร้างหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็ดังมากนะครับเสือหนึ่งเสือสองของพงพร้าวพระเครื่องตอนนี้ เนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดงผมก็มีนะฮะเนื้อที่ต่ำที่สุดนะตอนนี้ราคาเล่นกันอยู่ที่ประมาณเกือบ สองพัน บาทนะครับนะอันนี้นะครับผมลุ้นมาเพื่อนได้มานะฮะผมได้มาลุ้นละเท่าไหร่รู้ไหมฮะลุ้นละ หนึ่งพัน บาทครับผมนะผมได้มานี่คือราคาแบ่งปันนะครับตอนนี้ในกลุ่มไปกันลุ้นละพันห้าแล้วอันนี้คือผมได้มาลุ้นแบ่งปันนะเพื่อนลุ้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะฮะเสมาเสือคาบดาบสามนะครับนะของทีมงานพงพาพระเครื่องนี้เรามาแกะกันดูนะครับว่าเราได้เนื้ออะไรกันนะฮะ ลุ้นกันสดๆเลยครับวันนี้นะฮะ ผมก็อยากจะรู้นะครับลุ้นกันไปพร้อมกันเลยนะเพื่อนนะนะครับนะมาดูกันนะครับว่าเราได้เนื้ออะไรกันนะครับ มาขอให้โชคดี ได้เนื้อเงินกันสักหน่อยนะครับ เปิดขึ้นมาครับผมนะฮะ ดูก่อนครับ ขอเฮ้ย ขาวขาวมาแล้วเพื่อนขาวขาวมาแล้วครับนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ซาตินครับโอ้โห รายการที่ห้าสิบห้านะครับนะใช่ไหมฮะ ซาตินครับผมโอ้โห ท่วมเลยงานนี้ฮะ ไม่ท่วมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับนะฮะ เสือคาบดาบสามซาตินครับผมโอ้โหเดี๋ยวขอส่องหน่อยฮะ นี่ครับ เลข number สามเอ่ออะไรเนี่ย นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ มองไม่ชัดนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เลข number นะครับ โอ้โห ตายแล้วนะฮะ เลข number สามห้าหกนะครับ ตรงนี้จะต่อโค้ดเป็นเอ่อ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับผมก็มองไม่ชัดเจนนะครับ ต่อโค้ดเป็นลักษณะเหมือนกับ อืมเป็น เป็นวงวงอะนะฮะลูกค้าดูเอาก็แล้วกันนะครับผมก็ไม่ชัดเจนนะครับลูกค้า ดูเอาแล้วกันนะครับโอ้โหด้านหลังเป็นเสือคู่นะครับ โอ้โหสวยเลยฮะงานนี้เก็บยาวเลยครับ ชึบโอ้โห ลงยาซุ้มแดงนะฮะ ขาวๆอย่างนี้อัปปาก้าซาตินนะครับนะฮะ อัปปาก้าซาตินแน่นอนครับนะฮะขาวๆอย่างนี้ท่วมเลยครับท่วมเลยนะฮะ น้ำท่วมเลยครับนะน้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง <laughs> นะฮะลงยาจีวรด้วยนะครับโคตรสวยนะฮะดูครับโอ้โห ลงยาซุ้มแดงนะครับลงยาจีวรเหลืองนะครับ ลงยาขอบเสมาเป็นสีแดงนะครับนะชื่อเต็มๆของรุ่นนี้คือเหรียญนะฮะเสมาบูชาครูนะครับเสมาเสือคาบดาบสามนะครับของทีมงานพงพร้าวพระเครื่องนะครับนะต่อโค้ดไว้ตรงนี้นะครับเป็นวงๆนะครับนะ นะฮะ เห็นนะครับกล้องไม่โฟกัสนะฮะต่อโค้ดไว้นะฮะ เป็นเสือคู่นะครับด้านหลังเป็นเสือคู่เลยสวยๆนะครับ ผมขออนุญาตไม่แกะซีลแล้วกันนะครับนะเผื่อนะครับ นะครับโอ้โหใครสนใจนะครับใครสนใจนะครับงานนี้นะครับนะใครสนใจนะผมปล่อยนะฮะใครสนใจให้ราคาโดนใจผมปล่อยนะครับนะงานนี้นะครับโอ้โห ไม่มีคนปิดผมก็เก็บไว้เงี้ยแหละครับนะฮะผมบอกได้คำเดียวนะครับอัปปาก้าซาตินตอนนี้เขาเล่นไปเกือบ สามพัน แล้วครับนะอัปปาก้าซาตินนะครับ บอกได้คำเดียวนะฮะอัปปาก้าซาตินเนี่ยตอนนี้เล่นไปเกือบ สามพัน แล้วนะครับนะฮะ โอเคนะครับนะสำหรับวันนี้นะฮะก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Channel รีวิวพระด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ